สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลย หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็ พยายามที่จะ หาสิ่งดีๆ เอามาถ่ายทอด เอามาให้ทุกคนได้ เอาไปประยุกต์ใช้กับเทคนิคของตัวเองนะครับ และแล้ววันนี้ก็ คิดอะไรดีๆ ก็เลยอยากที่จะเอามาให้ ทุกคนได้ลองเอาไปปรับใช้ดู วันนี้ผมจะพาทุกคนไล่ ไล่แกะ ทรงคลื่นปรับนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย บ่นกันแล้วว่า โอ้โห ตลาดขึ้นไปแป๊บเดียวพักฐานขึ้นไปแป๊บเดียวพักฐานลงมาพักฐานไปต่อ เอายังไงกันแน่นะครับ หลายคนก็คงจะงง แต่หลายคนที่ ทำเป็นแล้วก็สบายไป เข้าใจโครงสร้างราคาแล้วก็ไปต่อ แต่คนที่ไม่เข้าใจโครงสร้างราคาก็ มีบาดเจ็บ กันไปตาม แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนเข้ามาดูใน Time Frame สิบห้า นาทีนะครับ เนื้อหาวันนี้จะเป็นเนื้อหาเชิงสอนนะครับ จะไม่ใช่การวิเคราะห์สดนะ จะเป็นการสอนให้ทุกคน ได้แกะทรงคลื่นตามแบบฉบับที่ผมใช้งานจริงนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะ เริ่มใน Time Frame สิบห้า นาทีเหมือนเดิมครับ ผมใช้เทคนิคเดิมๆนะครับ เพียงแต่ว่า ผมมีมุมมองที่กว้างแล้วก็เยอะ ผมถึงสามารถเก็บ ที พี ได้บ่อยแล้วก็พอร์ต เติบโตนะครับ สำหรับคนที่ มองว่าเอ้ยก็เทคนิคเดิมๆ แต่ว่ามุมมองไม่เดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าผมใช้มุมมองที่ไม่เหมือนเดิมตลอด เพราะตลาดมันถูกขับเคลื่อนด้วย ด้วยอะไรครับ รู้ไหม ด้วยความกลัวและความโลภ ตลาดมันถึง ถูกออกแบบมาให้คนที่ไม่ยึดติด สามารถเก็บกำไร ส่วนคนที่ยึดติดเนี่ย ก็อาจจะมีไบแอสฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คิดอยากที่จะชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วกอบโกยไปได้เยอะๆ ตลาดชอบคนแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่เข้าใจแผนแล้วก็วิธีการคิดเนี่ย ตลาดก็พร้อมจะให้ ที พี กลับไปก่อน นะครับ มา ดูกันแล้วก็ ตอนนี้ผมทำกรอบนะครับ กรอบสีเหลืองเนี่ยทำให้ทุกคนรู้ว่านี่คือ target ฝั่งขึ้นและฝั่งลงนะ มันมี target ทั้งฝั่งขึ้นและฝั่งลงเป็นไปได้ทั้งสองทิศนะครับ แต่เราจะทำยังไงเราถึงจะรู้ว่า target ที่แน่นอนเนี่ยที่มันเหลือจริงๆที่มันจะไปทำให้จบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ เห็นอะไรตีหมด เห็นอะไรไหม เห็น เห็นอะไรไหมครับ เห็น overbought oversold ไหมใน time frame สิบห้า นาที ชุดนี้นะ ชุดนี้นี่ก็ยังถือว่าไม่รุนแรงนะ นี่ก็ยังถือว่าไม่รุนแรง แต่ชุดนี้ค่อนข้างรุนแรงกว่า ฉะนั้นชุดนี้มีนัยยะสำคัญนะครับ แปลว่าอะไร แรงขายมันหมดตรงนี้ แรงขายมันหมดที่โซนนี้นะครับ อ่า แรงขายมันหมดที่ตรงนี้ แล้วทำไมตรงนี้จุดต่ำสุด over over อะไร oversold ทำไมถึงยังลงมาไม่เยอะ เพราะมันมีแรงซื้อดันกลับไงครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แรงขายแพ้ฝั่งแรงซื้อราคาจึงเกิดการไปต่อนะครับ แล้วรู้ไหมว่าเจ้าสามจุดเนี่ย เป็น pattern อะไร มีใครตอบได้ไหม มีใครตอบได้ไหมครับ ตรงนี้เป็น invert head and shoulder ได้ไหม เนี่ย เป็น invert head and shoulder ได้ไหม เป็นได้นะครับ เป็นได้นะครับ โดยการปรับตัว โดยการปรับตัวนะครับ เป็นชุดไหน อ่า เดี๋ยวผมจะพาเข้ามาแกะดู อ่า เรามาลองกันดูว่าถ้าเกิดเป็น A B แล้วก็ C ล่ะ เข้าเงื่อนไขไหม ก็ถือว่าเป็นคลื่นซิกแซกปกติธรรมดานะครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือคลื่นนี้ปรับตัวน้อยมาก ชุดนี้ปรับตัวน้อยด้วย ด้วยความที่มีแรงซื้อเข้ามาเยอะ ราคาจึงเกิดการไปต่อ ฉะนั้นชุดนี้ถือว่าเป็นชุดเดียวกันนะครับ เป็นชุดโครงสร้างเดียวกัน ตรงนี้เป็นชุด B ตรงนี้เป็นชุด C failure ก็คือเกิดการไปต่อ เอารู้ได้ยังไงว่าทำไม B มันไม่อยู่ตรงนี้ ทำไม B อยู่ตรงนี้ เห็นนี่ไหม เห็น overbought oversold ไหมครับ เอาเข้าจริงๆเนี่ย ชุดเนี้ย ถึงมันจะขึ้นไปสูง แต่ราคาไม่สามารถ ไม่สามารถอะไรครับ ไม่สามารถยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับ แต่เส้นนี้ยืนบนค่าเฉลี่ยได้ แปลว่าแรงขายตรงนี้มันสุดแล้ว มันสุด อ่า มัน มันหมดแรงซื้อตรงนี้แล้ว แล้วทำไมผมไม่เอาชุดนี้ เพราะชุดนี้มันยังใช้อ้างอิงไม่ได้ไงครับ มันน้อย แต่ชุดนี้แข็งแรงกว่า แล้ว C ก็จบตรงนี้พอดี ฉะนั้นการขึ้นไปต่อชุดนี้ถึงได้แรงนะครับ หลังจากนี้ถ้าเรารู้ชุดนี้แล้ว แล้วก็เป็น pattern นี้ละ invert head and shoulder แล้วเอายังไงต่อดี เพื่อนๆคิดว่าอยากจะออกแบบแผนการเทรดยังไงดีครับ เมื่อกี้ผมกาง Fibo target บนกับ target ชุดนี้ให้ดูแล้วนะ เพราะใช้เป็นจุดอ้างอิงไงครับ ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ไงครับ เห็นไหม ราคา ราคาก็ลงมาตามเส้นฟิโบ แล้วคราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าชุดเนี้ยมันจะไปต่อได้ไหม เราทำยังไงดีครับ เราควรจะทำยังไง หาอะไรครับ หา overbought oversold ใช่ไหม ชุดนี้ใช่ไหม ชุดนี้นะ ชุดนี้ ชุดนี้จบไปแล้ว ลบไปได้ครับ อ่า ฟิโบชุดนี้ก็รู้แล้วก็ลบไปก่อนครับ เห็นไหม ตอนนี้ก็จะเหลือกราฟว่างๆแล้วนะ เพราะโซนที่เราจะดูต่อไปคือโซนนี้นะครับ เราจะมาโฟกัสกันที่โซนนี้ ด้วยการใช้การอ้างอิง จากเส้นฟิโบวัดฝั่งขาลง ฝั่งย่อนะ ไม่ใช่ฝั่งขาลง ฝั่งขา ฝั่งย่อ เพราะอะไร ทำไมถึงวัดชุดนี้ได้ เพราะนี่เห็นไหมครับ ราคาทำ overbought จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะ เพียงแต่ว่าแรงซื้อมันยังไม่หมด มันมาหมดที่ตรงนี้ จบรอบนี้นะครับ ผมถึงใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงนะ ผมถึงใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิง เนี่ย ผมใช้ชุดนี้ เป็นจุดอ้างอิง นี่ นี่คือชุดนี้นะ ในการอ้างอิงนะครับ ฝั่งย่อนะ การย่อแบบไม่ทิ้งของกับย่อทิ้งของ อ่า เรามาสร้างเงื่อนไขกัน การย่อแบบไม่ทิ้งของก่อน อ่า ชุดแรก ศูนย์จุดสองสามหก นี่ยังไม่ทิ้งนะครับ ศูนย์จุดสามสอง ศูนย์จุดสามแปดสอง เนี่ย ก็ยังเป็นโซนจับตาดูนะครับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นี่คือ เริ่มมีแรงขายนะ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นี่คือทิ้งอย่างจริงจังเลยนะครับ คือมองว่าถ้าลงมาถึงจุดเนี้ย การเด้งกลับขึ้นไปแล้วลงมามีโอกาสสูงมากนะครับ นี่คือฝั่ง ฝั่งย่อนะ แล้วมันมีอะไรอีก มันมีชุดไหนอีกที่จะให้เราดู ชุด breakout ชุดนี้นะ นี่นะครับ breakout ชุดนี้นะ นี่เห็นไหมครับ ราคาลงมาหาที่กรอบ breakout แล้วไม่ทิ้งของเกิดการไปต่อ แต่ แต่คราวนี้มีแต่นะ มีแต่แล้วนะ แต่ราคา ทำ higher high indicator ทำอะไร lower high แล้วนะครับ ทีนี้ราคาทำ lower high แล้วนะ ดูยังไง อ่า high จิ้ม high อ่า เส้นไหนไม่เกี่ยวขอลบก่อนนะ ดูไม่เข้าใจดูซ้ำได้นะครับ ราคาทำ high เออ high indicator ทำอะไร lower high ไง เนี่ย มันทำ ต่ำลง เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เกิดสัญญาณ bearish ใน time frame ห้า นาที อ่า เกิดสัญญาณ bearish ใน time frame ห้า นาที ชุดนี้ เห็นไหม ราคาขึ้นไปสูงแต่ อะไร เส้นขึ้นไปยืนบนค่าเฉลี่ยตัวนี้ไม่ได้ อ่า ยืนได้แต่นิดเดียว แต่เส้นนี้โผล่ขึ้นมาเยอะแล้ว แปลว่าแรงสุด สุดแรงซื้อครั้งใหญ่เนี่ย มันสุดตรงนี้ละ ที่เหลือเนี่ยคือรายย่อยครับ รายย่อยซื้อ แล้วจะ ขึ้นไปได้อีกถึงตรงไหน อ่า ข่าวนี้แหละ คีย์มันอยู่ตรงนี้นะครับ target ที่เหลือเนี่ย ถ้ามันลง มันก็ลงมาตามกรอบให้เราดูให้เราสังเกตตามที่ผมทำให้ดู นี่ เห็นไหม นี่คือเส้น ที่ถ้ามันลงมันสัมผัสแล้วมันมีโอกาส ตรงนี้ให้เราฝึกพิจารณาดูนะครับ นี่ ถ้ามันขึ้นข่าวนี้ ถ้ามัน ชุดนี้มันยังไม่จบล่ะ แล้วมันจะทำอะไรต่อ เพื่อนว่าว่าคิดว่ามันจะทำอะไรต่อครับ มีโอกาสไหม มีโอกาสที่จะลงไป ไปทำ over อะไร ทำ oversold ไหม เพราะราคาแรงขายเข้ามาแล้วนะ ราคามีโอกาสทำ oversold ลงมาหนึ่งครั้งนะ แต่จะลงมาได้ลึกเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ แต่สิ่งที่รู้คือเรามีแผนไว้รองรับแล้วในกรอบนี้ แล้วก็ตามเส้นนี้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันจะขึ้นล่ะ อ่า สมมุตินะ สมมุติมีคนอยากรู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงกรอบบนนี้ไหม เราจะทำยังไงครับ หา overbought oversold อีกใช่ไหม overbought oversold ชุดไหนดี ชุดนี้ได้ไหม ชุดนี้ได้นะ ชุดนี้ก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะเจอสัญญาณหลอกเยอะ ถ้ามีสัญญาณหลอกเยอะ ถ้ามีสัญญาณหลอกเยอะ โอกาสที่เราจะโดน เอส แอล ก็บ่อยนะครับ ถ้าใช้ชุดนี้นะ ชุดนี้ก็คือของตัวนี้นะครับ ชุดนี้ ของตัวนี้ อ่ะ ลองตีดูครับ เพราะกราฟนี้กราฟใหม่นะ ผมยังไม่ได้แกะนะ เรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาหาดู target ที่เหลือ อ่ะ อ่ะ มาแล้ว เจอแล้วครับ แหม เจอแล้ว นี่แหละคือราคาเป้าหมายที่เหลืออยู่ของเรา ที่เราจะสามารถออกแบบแผนการเทรดได้ มาแล้วนะครับ ก็คือกรอบนี้ อ่า มา กรอบนี้ ฉะนั้นกรอบบนอยู่ตรงนี้ กรอบล่างอยู่ตรงนี้ เรามาดูกันสิครับว่า Volume Profile ราคาฝั่ง ฝั่งไหนครับ ลองให้ทายเล่นๆครับ ถ้าผมจะตีผมจะตี Volume Profile ฝั่งไหน ฝั่งย่อนะครับ ผมจะตีฝั่งย่อเพื่อหา target ว่ามันจะย่อแล้วลงมารับตรงไหน อะ โปเชะ Volume Profile มาอยู่ตรงนี้ ถ้าอย่างนั้นเส้นนี้ผมขอใช้เป็นสีดำนะ ให้รู้กันว่านี่คือ Volume Profile อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอทำป้ายกำกับราคาก่อน ป้ายกำกับราคา อ่า ตรงนี้นะ จะถึงไม่ถึงไม่รู้แหละ รู้แต่ว่ามี volume profile ตรงนี้ แล้วจุดที่เราจะใช้เข้าทำ เข้าซื้อดีกว่าเนาะ เข้าทำมันห้วนๆเกินไป <laughs> อ่า เข้าซื้อจุดเข้าซื้อของเรามีตรงไหนบ้าง อืม กรอบเบรกเอาท์กรอบนี้กรอบใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูในกรอบหนึ่งนาที เราจะเข้าไปแกะใน time frame หนึ่งนาทีเลย เพื่อที่จะหาจุดเข้าคมๆแม่นๆ แล้วก็รีด อาร์ อาร์ ได้เยอะๆ ถ้าหลุดต้องยอมรับเป็นหลุดไปเลยนะครับ ไม่ตามนะครับ เพราะถ้าหลุดมันจะเป็นการทิ้งของ ถ้าเราไปรับเรามีโอกาสเกิดความเสียหายเยอะมากเลย หลุดคือหลุดครับ แมนๆไปเลย มีตรงไหนอีกบ้างนะเนี่ย ที่จะให้ทุกคนเอาไว้ใช้อ้างอิง โอเค เจอแล้ว จุดนี้ครับ นี่เลย นี่นะ เวลาก็ใกล้จะหมดอีกแล้ว ตรงนี้มี มีอะไรครับ มี พี เอ นะ ในฝั่งแรงซื้อนะ แต่ว่าไม่มีนัยยะสำคัญนะ จุดที่มีนัยยะสำคัญ จุดที่มีนัยยะสำคัญ จุดนี้ จุดนี้ นี่ พี เอ ตัวนี้เลย หนึ่งนาที แปลว่ากรอบนี้ ใช้เฝ้าระวังนะครับ พี เอ ชุดนี้เฝ้าระวัง คนที่รอได้ก็จะสามารถรีด อาร์ อาร์ ได้ คนที่รอไม่ได้ก็จะโดน เอส แอล บ่อยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า มันไม่ง่ายอีกต่อไปแล้วนะครับ ชุดนี้มีนัยยะสำคัญนะครับ เห็นแล้วตีเก็บไปเลยครับ ใครดูคลิปนี้ทันบวกยับยับแน่นอนครับ <laughs> เราชาวบวกยับยับ แล้วมีตรงไหนอีก มีแนวรับ หนึ่ง สอง สาม นะ แล้วมีจุดที่ต้องเฝ้าควรระวัง แอล คิว ด้วยนะ การเคลียร์สภาพคล่องเพื่อที่จะขึ้นไปต่อเนี่ย ตรงนี้ระวังนะ ชุดนี้นะ เดี๋ยวจะทำป้ายกำกับราคาไว้ นี่ชุดนี้ต้องระวัง ถ้าหลุดราคานี้ไปแล้วไม่ต้องตามนะครับ ให้มองหาว่า target ฝั่งย่อ ที่มันจะเล่นตามโซนเนี้ย เราจะได้ไม่ไปรับมีด นี่คือชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งนะครับ นี่คือชุดที่หนึ่งนะ ให้เฝ้าสังเกตนะ ถ้ารับอยู่ ถ้ารับไม่อยู่ให้มารอแนวสอง แล้ววาง เอส แอล ที่ค่อนข้างที่จะเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อการเคลียร์สภาพคล่องนะครับ ทิ้งปลายไส้นะครับ อ่า เวลาก็จะหมดละ ทิ้งท้ายนิดนึง ถ้าราคามาตามนี้ ตามนี้ ตามนี้ นี่เป็นการฝึกวางเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่การวิเคราะห์นะ ขอให้ทุกคนใช้ความระมัดระวังและมองความเสี่ยงให้เข้าใจครับ แล้วก็ออกแบบแผนการเทรดควบคุมความเสี่ยงวาง เอส แอล เก็บ ที พี ให้เรียบร้อย